คู่หูคู่งาม ความฝัน อาถรรพ์ ความเชื่อสอง โอ้ยพูดแล้วขนลุกไปกล้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับคู่หู
คู่หู
คู่งามเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับตอนนี้ของเราดีความฝันอาถรรพ์ความเชื่อเราเคยคุยกันไปแล้วแต่โอ้โหเรตติ้งดีจัดคุณจ๋า
คู่งาม ค่ะ
เรื่องเนี้ย
มีคำถามเยอะมาก <laughs> ใช
คุยกันยังไงก็ไม่จบพี่กล้วย
่
คือโลกแห่ง อาถรรพ์สารพัดเนี่ยโอ้โหมีมากมายแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละที่ก็มีไม่เหมือนกันวันนี้
ค่ะ
เป็นเรียกว่าคำถามจากทางบ้าน
ค่ะ
เรารวมมาเกือบสิบคำถามไม่รู้จะตอบหมดหรือเปล่านะวันนี้แต่จะพยายามให้หมดที่สุดภาคสองนะรอบนี้ครับชูมือมาแบบนี้ไหนๆก็มาภาคสองแล้วเนี่ยมาเป็นคู่เหมือนกันนี่เลยครับงามหนึ่งและงามสองครับราคาพิเศษโปรโมชั่นสำหรับยี่สิบสายแรกลงคู่อีกแล้วไหมลงเลขคู่อีกแล้วมายี่สิบสายแรกครับจัดไปครับหกขวด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะลงคู่ได้
สองพันสี่ร้อย บาทแต่เราย้ำนะครับว่ายี่สิบสายแรกเท่านั้นงามหนึ่งนี้ยังไงพี่กล้วย
งามหนึ่งใบเขียวเร็วเขียวทนเขียวไวไร้โรคแมลงนะคะ
ครับ
ส่วนงามสองบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผลที่สำคัญฉีดทางดินนะคะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดิน
อืม ครับ อืม
งามสองมีสารจับใบดูดซึมไวแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับจัดไปครับไม่ว่าคุณจะมีหนึ่งไร่ห้าสิบไร่ร้อยไร่ได้หมดไหมได้หมดหนึ่งขวดได้ถึง
ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ สองพัน ลิตร
สองพัน ลิตรผสมน้ำไปนะจัดไปได้ถึงห้าสิบไร่ด้วยกันตกตกไร่ละแปดบาทอุ้ยคุ้มขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับอ่ะย้ำเบอร์โทรอีกทีใครจะโทรมา
ค่ะ ใช่ค่ะ แปดบาท ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก ครับหรือ
แอดไลน์ก็ได้นะคะ at sign นำหน้าเกษตรงามนะคะ
ถูกต้อง
หรือคนเฒ่าคนแก่ที่ทำไม่เป็นอีก
อืม
แอดเบอร์โทรนี้ก็ได้เลย
นี่ เอฟ ซี เรานี่สวทั้งนั้นนะฮะไม่ใช่สวไม่ใช่แบบท่านสวนะฮะนี่เป็นผู้สูงวัยก็มีเพียบดีดูรายการเราได้ทั้ง
ใช่จ้ะ ค่ะ
ความรู้ด้วยสายถ้าชอบสายมูดูของเราไม่พลาดอย่างแน่นอ่นมีอะไรสงสัยไลน์มาถามมาได้ให้ลูกหลานพิมพ์มาให้ก็ได้
ค่ะ ใช ค่ะ
หรือถ้าถนัดโทรโทรมาก็ได้เดี๋ยวเราจะรับเรื่องไว้หรือวันไหนถ้าสะดวกเขาเรียกอะไรนะดวงสมพงษ์กันเขาเรียกว่า
เจอกัน
หน้าไมค์ เอามาเดี๋ยววันนี้จัด
เราจะมา
เออ
เปิดดวงกันหน้าไมค์เลยนะคะ
ใช่
ดูผ่านในรายการเลยนะคะ
ได้ถามมาคือถ้าคุณบอกมาบอกมาให้ละเอียดอ่ะยิ่งละเอียดยิ่งดี
ค่ะ
ยิ่งละเอียดยิ่งตอบได้หมด
ค่ะ
อันเนี้ยสบายสบายส่งทางไลน์มาก็ได้นะครับห่รือมีปัญหาอะไรจดไว้ก่อนผมแนะนำว่าบางคนอ่ะเตรียมคำถามไว้ในใจแล้วแต่พอเจอเสียงแม่หมอก่อนแม่หมอกล้วยฮัลโหลปุ๊บลืม
ใช ใช่
นึกออกคำถามเยอะ
อย่าลืมแล้วก็อย่าร้อง
ใช่ผมแนะนำด้วยถามถามไปเลยไม่ต้องเกรงใจฮะเวลาเรามีให้เพื่อคุณไม่ได้เลย ยาวๆผมให้เต็มๆถามให้ละเอียดเอาให้สบายใจ
ยาวๆค่ะ
เพราะรายการเราอยากจะช่วยเหลือทั้งเกษตรกรทั้งที่คนมีปัญหาชีวิตด้วยใช่ไหมพี่กล้วย
ถูกค่ะ
เออโทรมาก็ขอให้เคลียร์เลยหรือถ้าคุณแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากคุยกับผมได้อย่าปล่อยให้ผมนั่งเหงามา
ใช่ โทรมาเลยนะคะโทรมาเลย
โทร มาผมก็จะคุยด้วย
โทรมาเลย
นะโอเค
ค่ะ
สารพัดเลยวันนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่ากับความฝันอาถรรพ์ความเชื่อสองคำถามแรกช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมามีทั้งวันสารพัดวันพระใหญ่เลยนะ
คำถามเยอะมากคุณดิน ค่ะ วันพระใหญ่ โอ้โห
อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันเข้าพรรษาพอดีนะคะ
อืมอืมอืม
จะเจอว่าหลายๆท่าน หลายๆจังหวัด หลายๆเคส หรือหลายๆคนนะคะ
ครับ
ที่ตกอยู่ในห้วงความทุกข์
อืม
มีคนใกล้ตัวคนรอบข้างจากไป
จากไป
บางคนก็นอนหลับจากไป
อืม
บางคนก็เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน หรือบางคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บจากไปหลังจากวันพระใหญ่
นี่ใช่เลย
มีคำถามเข้ามาเลยนะคะวันนี้
มีเลยทำไมช่วงวันพระใหญ่จึงมีคนเสียชีวิตเยอะ
ค่ะ
เยอะจริงๆนะมีข่าวที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่ๆเลยที่
ใช่ค่ะ
อันนี้เคสใกล้วันใกล้วันพระใหญ่ทั้งนั้นเลย
ถูกค่ะ
ทำไมพี่กล้วยทำไม
ดวงวันพระใหญ่นะคะ ที่ชาวไทยพุทธของเรานิยมไปตักบาตรกัน
ครับ
หรือไปเข้าวัดบวชชีบวชพระกันเข้าสาเนี่ย
อืม
มันเป็นการนะคะ เขาเรียกว่า ผูกดวง หมุดดวง
อืม
ฟาดเคราะห์
อ่ะ
หรือล้างนพเคราะห์ทั้งหลายแหล่นะคะ คนที่อยู่ในเคราะห์ทั้งรู้ก็ดีหรือไม่รู้ก็ดี
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ในเคราะห์แล้วไปทำบุญ คนไหนที่ถึงคราวอายุไขของคุณแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะนอนหลับหรือจากไปนะคะ โดยในช่วงวันพระใหญ่
อืม
หรือคนที่เกิดอยู่ในเคราะห์นพเคราะห์ใหญ่ครั้งใหญ่สุดในชีวิต
อืม
แต่ไม่ได้มีการทำบุญไถ่ชีวิต หรือใดๆก็แล้วแต่เป็นการ
ไม่ได้สนใจจะอันนั้นเลยอ่ะ
แผ่เมตตาทำทานก็ดีนะคะ
ครับ
ชีวิตของคุณก็จะเจอจุดจบที่เรียกว่าความตาย
อืม
หรือถึงแก่กรรมนั่นเองนะคะ
อืม ก็จะเจอในรูปแบบที่
ผล ไม่ดี
อืม
เจอในรูปแบบที่ตายไม่ดีนั่นเองคุณดิน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่เจอเทปนี้ของเรา
อืม
ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็มีคำถามเรื่องนี้มา
อืม
ถ้าใครที่ตายแบบถึงอายุไขนะคะ ตายแบบไม่ทรมานนอนหลับเสียชีวิต
อืม ครับ
เป็นลมล้มพับหัวใจหยุดเต้นนะคะ
อืม
ให้ทำใจไว้เลยว่าเขาถึงอายุไขแก่ความตายแล้วเขาถึงได้จากไป
อ่า อืม
ส่วนคนไหนที่ญาติพี่น้องหรือคนไกลตัวหรือมีข่าวอุบัติเหตุต่างๆนานา
อืม
เสียชีวิตกระทันหันนะคะ
อืม
คือเขาไม่ได้แผ่เมตตาบุญ
อืม
ถึงคราวเคราะห์ใหญ่ของเขานั่นเองเป็นวันที่ยมทูตเนี่ยลงมาเสวยในโลกมนุษย์นะคะ
ช่วงวันพระใหญ่เนี่ยฮะอ่า
ใช่ วันพระใหญ่นะ
คือจังหวะพอดิบพอดีกัน
ใช่เป็นจังหวะพอดีเลยนะคะที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเยอะหรือคนที่คิดว่าคนที่มีบุญเยอะทำไมตายจากไวจังหรือคนที่แบบสมควรตายถึงจะไปไวจังนี่แหละ
ด้วย ครับ อืมอืม อืม
มันมีสองกรณีใครที่ญาติพี่น้องใครที่เสียไปหรือคนใกล้ตัวที่เสียไปแล้วนะคะ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
อ่าครับ
ส่วนเรื่องทำบุญอะไรก็คือทำพยายามแผ่เมตตา
อืม
แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะคะ
นะส่วนคน
จะช่วยได้นะคะ
อ่าส่วนคนอยู่ก็ทำดีทำบุญกันต่อไปต้องสู้กันต่อไปนะฮะมีปัญหาอะไรก็อย่างที่ว่าไปไม่รู้จะปรึกษาใครโทรมาปรึกษาเรา
ต้องสู้กันต่อไป ค่ะ โทรมานะคะ
ได้
พูดถึงเรื่องบวชพระในช่วงในช่วงวันเข้าพรรษา
เออยัง ครับ
หรือแม่ชี
อืม
บวชชีวันวันเป็นวันเข้าพรรษาพอดีเนี่ย
อืม
ส่วนมากแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่บวชแม่ชีเนี่ยเป็นคนติดสินบนนะคะ
ยังไงอะติดสินบน
อ่าบนไว้และมาบวชก่อนเข้าพรรษา
อ๋อ
บนไว้ใช่มาบวชเข้าพรรษาเพราะเป็นความเชื่อว่าการบวชหัวสาภาษาชาวบ้านนะ
สินบนแบบนั้นอ่ะ ครับ อืม
บวชหัวสาเนี่ยคือบวชสามวันเจ็ดวันของผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีนะคะที่เขาบวชกันเนี่ยเขาถือว่าเป็นการสร้างชีวิตใหม่
ครับ อืม
เป็นการบวชหมดเคราะห์หมดโศกนั่นเองนะคะเป็นการบวชชีนะ
อืม ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันไป
ใช่ถ้าใครที่แบบเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยคือความเชื่อเลยที่เขามีมา
มีมา
กันตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะคะ
ครับอ่ะคำถามนี้น่าจะเกี่ยวกับช่วงเข้าพรรษาช่วงเข้าพรรษาทำไมถึงฝันเห็นพญานาคบ่อย
อ๋อเออเจอน้องก็คนหนึ่ง
มีมีมี
เขาเกิดวันวันอังคารและเขาเป็นคนที่ฝันเห็นพญานาคบ่อย
อืม
หนึ่งเลยแสดงว่าเขาเนี่ยต้องนับถือพญานาค
อ่ะมีความเชื่อมโยงกับเรื่อง
หนึ่งเลย
นับถือ
หนึ่งเลยนะคะ
อืม
สองคนคนนั้นเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองในนิมิตฝัน
อืม
เป็นลางที่ต้องฝันทุกๆปีนะคะเนี่ยเขาเป็นคนที่ยึดถือก่อนถึงฝัน
อืม แล้วเขาเป็นคนเซนส์แรงอะไรด้วยใช่ไหมเนี่ยวันอังคารเนี่ย
ใช่เซนแรงวันอังคาร
อ่า
แล้วก็อย่างที่สามแสดงว่าคุณยังไม่บวชย้ำตลอดเลยว่าให้บวชเนี่ยอย่างที่สามนะจะฝันทุกๆปีฝันตลอด
อ๋อ อ่ะ
ยิ่งวันโกนจะฝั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 นนะคะ
อืม
แล้วก็รีบไปถวายตัวแก่พญานาคถ้ามีโอกาสแล้วมีกำลังทรัพย์มีปัจจัยตัวเองพร้อม
ครับ
ให้ทำบุญทำทานถึงหลวงพ่อปู่นะคะ
อ๋อ
เออให้ให้นำนำพาตัวเองไปถึง ถ้าไปไม่ถึงสักทีหนึ่งให้นั่งสมาธิไว้
อืม ครับ
นั่งสมาธินึกถึงท่านนะคะ จะช่วยได้
อ่า ถ้าจะไปนี่ต้องไปที่อ่า
วัดป่าคำชะโนด
คำชะโนดอันนี้ก็ชื่อชื่อดัง
หรืออีกที่หนึ่งคุณดิน
ที่ไหนที่ไหน
ปทุมเนี่ย รู้สึกวัดอะไรสักวัดหนึ่งเนี่ย
เออเออสำหรับคนภาคกลางใกล้ๆมีมีมีอ่ะ
มีอยู่นะ
search search ช่วย search หาด้วยฮะวัดวัดที่ปทุมนะฮะเดี๋ยวจะมาบอก
ลองดูลองดู
ลองดูลองดูลองดูนะฮะใกล้ใกล้ใกล้ๆลองหาลองลองหากันดูหรือเอาใกล้บ้านก็ได้บางทีไม่ต้องเป็นที่ที่ที่มีชื่อเสียงอะไรงี้ก็ก็ได้ใช่ไหมหรือถ้าบูชาอยู่แล้วก็
ค่ะ ใช่ หรือไปตามโบสถ์วัดก็ได้ โบสถ์วัดเห็นไหมจะมีพญานาค
ใช่
เนี่ย ไปทำบุญที่โบสถ์วัดก็ได้ได้ค่ะ
ตาม ได้เหมือนกันเหรอได้ตรงเขาเรียกอะไรบันไดเหรอครับที่แบบจะมีเห็นบ่อยๆก็คือ
ใช่ แต่ไม่ต้องไปตั้งศาลอะไรตรงนั้นนะ
เออ
ไปทำบุญ
ถามหลวงพ่อก่อนนะ
ไปทำบุญเข้าโบสถ์วัดนั้น
เออเดินผ่านยกมือไหว้แล้วก็อ่า
แล้วก็เป็นการนึกถึงคารวะขอนอบน้อมขอกราบสักการะ
อืม
ก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกันก็คือเหมือนอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เหมือนดีนะดีดีนะฮะที่แบบเหมือนเราจะได้รู้ว่าเราเราควรจะบูชาสำหรับยิ่งคนที่
ดีนะ ใช่
ยังไม่รู้ว่าจะบูชาอะไรดีสำหรับสายมูนะนึกนึกไม่ออกถ้าเรามีนิมิตฝันมีเซนส์อะไรเรื่องเนี้ยก็เหมือนเขามาบอกว่า
ใช่ ใช่แล้ว
เออนะเราเลือกอันนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะฮะอ่ะ
ดีนะคะ
ดีจ้ะปามีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความฝันมีความคำถามเกี่ยวกับความฝันเยอะพอสมควรเลยฝันเรื่องเดิมๆบ่อยๆเป็นประจำเป็นประจำเลยอันนี้
เยอะมาก อื ม คนที่ฝันเรื่องเดิมๆบ่อยๆเนี่ยบ่อยๆเนี่ยนี่นี่มีลักษณะทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะ
อืม เอาวิทยาศาสตร์ก่อน
คือเขาจะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้น เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำถ้าคนที่ฝันเรื่องเดิมๆบ่อยๆ
อืม ย้ำคิดย้ำทำแน่นอนเลย อืม
ลักษณะของไสยศาสตร์สอง
อืม
แสดงว่าเป็นคนฝันแม่น ฝันมะฝันแม่น
อืม อืม
ฝันเรื่องเดิมๆบ่อยๆ แต่เกิดเหตุการณ์จริง เรียกว่าเดจาวู
อืม
คือมันหลายนิมิตฝันจัด
มันเชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงกันมากนะคะแต่
อืมอืม
บอกนิดนึงถ้าคนที่ฝันบ่อยๆ
ครับ
นิมิตเห็นบ่อยๆนะคะ
อืม อืม
ต้องเป็นคนที่จิตแข็ง
อืม
พยายามบริหารจิตให้จิตแข็งนะคะ
อืม
จะช่วยได้นะคะ คนที่ฝันบ่อยๆ
อ่า
หรือคนที่ฝันเห็นลางร้าย
อืม
และเกิดขึ้นจริงนะคะ
อืม
คนเหล่านี้ตื่นมาให้ล้างหน้าเสมอ
ล้างด้วยอะไร
น้ำเปล่าตื่นมาล้างล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า
เฉยๆ ไม่ต้องแบบน้ำพิเศษอะไรไม่ต้องเลย
โอ้ยไม่ต้องค่ะ คุณดินไม่ต้องเอาน้ำทิพย์หรือว่าน้ำอะไรก็แล้วแต่
เออ
ไม่น้ำแร่ไม่ต้อง
อ่ะ อ่ะสำหรับคนที่แบบฝันเจอเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ค่อยดี
น้ำเปล่าเลย ใช้น้ำเปล่าล้างหน้านะคะ ตื่นมา
ล้างหน้า
หรือใครที่จำไม่ได้ว่าฝันอะไรไปฉันนึกไม่ออก
เออ บางคนตื่นมาจำฝันไม่ได้
ล้างหน้าเถอะค่ะ และมีความฝันหนึ่งที่ฝันเชื่อว่าหลายคนหลายคนฝันแล้วก็ร้องไห้ตาม
ครับ
ฝันเห็นบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณเนี่ยเสียชีวิต
เสีย
แต่ยังไม่เสีย
อืม
มีบ่อยมากเลย
มีมีมีตื่นมาร้องไห้ตามก็มีเห็นมีอะไร
เป็นความเชื่อที่ดีนะคะ คุณดิน
อ๋อ
คนที่ฝันเห็นบุคคลเหล่านั้นตาย แต่ในชีวิตจริงยังไม่ตาย
อืม
ในฝันผีจะให้แรงบุคคลนั้น
อืม
แสดงว่า เขาอยู่ในดวงของเคราะห์คราวเคราะห์อยู่
อืม
แต่คนบางคนบังเอิญมีคนฝันถึง
อืม
แสดงว่ามีผีให้แรง
อืม
ผีอวยพรให้คุณเนี่ยยังโชคดีอยู่ยังไม่ถึงความตายนะ
ยังโชคดียังแข็งแรง
ยังแข็งแรงนะคะ
อ่า
นี่นะคะเป็น
ก็เหมือนมีมาเตือนอย่างน้อยก็เราจะได้ระวังด้วยใช่ไหมเออถ้าเห็นเราจะได้รู้จักระวังเมื่อกี้เรื่องอ่าอ่าวัดที่ประทุม
ใช่ วัดอะไรคะคุณดิน
ชื่อวัดป่าคลองสิบเอ็ดครับ
โอ้ยต้องไปแล้วใครที่จะไปชวนด้วยนะ
อ่า อาจจะไป <laughs> ต้องไปแล้วเนี่ยอยู่สำหรับคนแบบอยู่ทางเนี้ยใกล้ๆภาคกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้นะวัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ อ๋อ ใกล้ๆเอง
ใกล้ๆอ่ะเรื่องความฝันนี่มีเพียบเลยพี่กล้วย เมื่อกี้ฝันเรื่องเดิมๆบ่อยๆใช่ไหมอันนี้ฝันเห็นแหวน
ค่ะ ฝันเห็นแหวน
หมายถึงอะไร
แหวนตัวที่ตัวเองใส่ก็ดีหล่นหายก็ดี ฝันเห็นแหวนแต่งงานหลุดร่วงก็ดี
อืม ครับ
หรือฝันเห็นแหวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลุดแล้วก็หายในฝันคือหายแล้วก็จาก
อืม เออ
ฝันแบบนี้แสดงว่าการจะมีการเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ถ้าฝันเห็นแหวนที่ตัวเองเป็นคนสวมใส่ตลอด
อืม ครับ
แล้วก็หลุดล่วงหาย
อืม
แสดงว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นใหม่
อืม
แต่ถ้าฝันว่าตัวเองอะสวมแหวนโดยที่แหวนนั้นเนี่ย
อืม
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่เห็นในฝัน
ครับ
ถ้าเห็นแหวนทองหรือแหวนเงินที่รู้สึกแสบตา
อืม
รู้สึกว่าเราชอบจังเลยมันสวยจัด
อืม
คุณจะได้ลาภ คนที่มีคู่แต่งงานแล้ว
จะได้ลูก
จะได้ลูก
อ่า
ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่
อืม
ยังใช้ชีวิตโสดอยู่แสดงว่ากำลังจะมีคู่นะคะ
ครับ กำลังจะมีคู่นะ
ใช่ หรือว่ามีบริวารแท้มาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าบอกครับ
แต่ถ้าฝันเห็นแหวนที่ไม่เคยใส่เลย ไม่เคยเจอในชีวิตจริงเลย
แปลกตาเลย อืม
หลุดล่วงจากมือ
อืม
แสดงว่ามีคนเนี่ยปองร้ายเราอยู่
ไอ้คนปองร้ายเรา
เจอเจอเคราะห์เจอโศก
ครับ
ให้รีบแผ่เมตตารีบไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ
อืม อ่า
ชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ
น้ำไฟใดๆครับ
และก็ที่สำคัญเติมน้ำมันตะเกียงให้ตัวเอง
อืม อ่ะอันนี้
นี้นะ
ย้ำแล้วนะเรื่องการเติมน้ำมันตะเกียงเราก็เคยพูดไปแล้วเรื่องนี้อ่านี้ฝันเรื่องแหวนมีแว็บเข้ามาผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยฝันถึงฝันว่าฟันหลุดตัดหรือตัดผมเอาเคสรวมกันเลยดีกว่าฟันหลุดแล้วก็ฝันว่าได้ตัดผมตื่นมาผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ โอเค ถ้าฝัน
หมายถึงอะไร
ถ้าฝันในช่วงฟันหลุดเนี่ย ถ้าฝันวันโกนหรือวันเกิดตัวเองนะ
อืม
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
ฟันหลุดจะมีบุคคลที่จากไป
อืม
หรืออีกความหมายในหนึ่งนะคะ จะมีญาติจากทางไกลมาหาขอความช่วยเหลือนะคะ
อืม
อันนี้สองกรณีนะ
ได้สองทางนะ
สองทางนะคะ
ครับ
ส่วนฝันว่าตัดผม
อืม
คนที่มีโรคภัยอยู่หรือ
ครับ
มีความทุกข์เนื้อร้อนร้อนรุ่มหัวใจอยู่
อืม
จะพ้นทุกข์พ้นเคราะห์
อ๋อฝันว่าตัดผมนี่คือเรื่องดีเหรอพี่เออเออ
ใช่ อันนี้คือคือกรณีหนึ่งนะ
อืมอืม
กรณีที่สอง จะมีเรื่องให้เราเสียเงินเสียทอง
อ่า
มีสองกรณีนะคะ
อ่าอ่า
เนี่ยใครที่แบบรู้สึกว่าแบบตัวเองเนี่ยฝันในยามวันวันโกนหรือวันเกิด
อืม
นะคะ รีบไปทำบุญเลยถ้าอยากเจอเรื่องดีนะ
อ่า อืมอืม
ในหนึ่งอะ รีบทำบุญก่อนเลยถ้าเราเราฝันแบบเนี้ยมีทริคแล้วแต่ถ้าเราฝันแล้วมัวแต่
อ่า
นั่งเล่าความฝัน
ไม่ทำอะไรก็
ตีเลขเด็ดอยู่
เออจ้องแต่เลขอ่ะ
คุณเจอกับเรื่องแย่แน่
เออดังนั้น
เพราะมันเป็นลางบอกเหตุนะ
ใช่ยิ่งคนที่แบบว่ามีเซนส์เซนส์แรงใช่ไหมอย่างวันพุธกลางคืนวันอังคารวันเสาร์อะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ถ้าแม่นๆพวกเนี้ยอันเนี้ยควรเหมือนมาเตือนเลยนะ
ควรนะเป็นการเตือนนะคะ
อืมอืม อ่ะเชื่อไว้ไม่เสียหลายเรื่องนี้จริงตื่นมากรวดน้ำ ง่ายๆแผ่เมตตา
คือหลักสำคัญเลยนะถ้ากรวดไม่เป็นเนี่ยแค่เราเทน้ำผ่านภาชนะเนี่ย
อืม เออ บางคนสงสัยว่าต้องท่องอะไรไหมยังไง
ถ้าท่องอะไรไม่เป็นแล้วจริงๆนะแบบขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าอวยพรตัวเองเลย ตั้งน้ำใส่แก้วเทน้ำใส่ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม อืม
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจอแต่กรรมดี
อืม
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าปราศจากมลทินท่องได้หมดเลยขอให้หมดโศกหมดโรคหมดภัยท่องท่องให้ตัวเองก็ได้ถ้าท่องอะไรไม่ได้แล้วต่างๆนานา
นึกไม่ออกแล้วนะ
นึกไม่ออกแล้วแล้วก็เอาน้ำนั้นอะไปรดต้นไม้
ครับ
รดต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคุณดินนะ
ไม่เป็นรถเหี่ยวๆไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบเราเห็นต้นไม้ต้นนี้เหี่ยวอยู่แล้วแบบเออแบบ
เออ มันจะไปแล้วมันก็คงไม่ช่วยอะไรหรอกเออ
สงสารจังเลยอยากรดต้นนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยเขาไป
ใช่ไม่ได้นะ
<laughs> บางทีปล่อยเขาไปเถอะนะไปรถที่แบบที่อุดมสมบูรณ์ดีกว่าเมื่อกี้แอบมีคนถามอีกแล้วคำถามนี้เคยมีคนถามแล้วนี่ได้ถามซ้ำให้อีกได้
ค่ะ
ฝันถึงคนที่ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ฝันกี่ทีฝันบ่อยไหม ไม่บ่อย
ถ้าฝันถึงคนไม่รู้จัก
ครับ
มีอีกในหนึ่ง
อืม
หนึ่งนะ
ครับ
คนคนนั้นเนี่ยเคยเจอกันในภพชาติก่อน
อืม
มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวร
อืม
อันนี้คือในหนึ่งนะ
ครับ
อีกในหนึ่งก็คือเราเดินสเปะสปะวันนั้นเป็นวันที่เที่ยวเยอะ
อืมอืม
เที่ยวสังสรรค์คบหาสมาคมเยอะเจอผู้คนมากมายหลายหน้าหลายตาเป็นสัมภเวสีที่ตามเรามาติดตัวมามันก็เลยมาในนิมิตฝัน
อืม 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 อืมอืม
ถ้าฝันเห็นสองกรณีลักษณะนี้เนี่ย รีบกรวดน้ำรีบทำบุญหรือตื่นมาล้างหน้านะคะ
อ่า
ฝันกี่โมงกี่ยามก็แล้วแต่ถ้าเรานึกได้ตื่นมาล้างหน้าเลยค่ะ
เออ เออแต่ในกรณีนี้แบบว่า
จบเลย
ไม่ไม่ค่อยนะแบบว่าฝันใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบว่าผมส่วนใหญ่จะจะฝันเฉพาะคนที่จำหน้าได้บ่อยๆเจอหน้าบ่อยๆถ้าฝันแล้วแบบเป็นไหมฝันแล้วเราสามารถควบคุมตัวเองได้คุณผู้ชมเป็นไหมฮะ
ค่ะ
อีถ้าถ้าฝันแล้วคุมตัวเองได้โอ้สนุกบันเทิงเลย <laughs> บันเทิงเลยเดี๋ยวเล่าต่อเบรกหน้าบันเทิงผมพูดเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับผม
ค่ะ
คู่หูคู่งาม